ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะคะ หนูมาจากโครงการวิจัยพฤติกรรมช้างของ Hunter College The City University of New York ค่ะ งานของเราจะทำที่สลักพระนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาลักษณะบุคลิกภาพ แล้วก็ความรู้คิดของช้างป่าที่นั่นค่ะ ค่ะ ช้างป่าในพฤติกรรมของความเคยชินนะคะ เขาจะเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ว่าอะไรที่เป็นอันตรายหรือว่าไม่เป็นอันตรายกับเขานะคะ อย่างเช่น รั้วไฟฟ้าหรือการใช้ผึ้งที่เหมือนเขาไปเจอบ่อยๆ แล้วเขาจะเรียนรู้ว่าอันเนี้ยมันไม่อันตรายกับเขาแล้วเขาก็จะไม่กลัว รวมไปถึงการใช้เสียงในการป้องกันหรือว่าการไล่ออกจากพื้นที่ แรกๆอาจจะเป็นเสียงดังๆที่ตกใจ แต่ว่าพอเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็จะหลีกเลี่ยงค่ะ ในส่วนหนึ่งก็คือการเรียนรู้ทางสังคมของช้างค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทางสังคมสูง มีการเรียนรู้จากกันและกันค่ะ เขาจะเรียนรู้ว่าอะไรที่จะเรียนรู้วิธีการที่จะส่งต่อกันได้ค่ะ และการศึกษาของเราเนี่ย เริ่มต้นเพราะมีความเชื่อว่า กลยุทธ์วิธีการที่เราใช้โดยทั่วไป หรือใช้ในหลายพื้นที่อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในระยะยาว เพราะว่าการจำกัดของ ด้วยความฉลาดของช้างค่ะ ค่ะในมุมมองของเชิงพฤติกรรมต่อปัญหาความขัดแย้งนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการตัดสินใจของช้าง จะช่วยให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมช้างถึงออกมาในพื้นที่เกษตรกรรม พวกมัน เรียนรู้จากช้างตัวอื่นหรอ หรือว่าบางตัวชอบความเสี่ยงมากกว่าตัวอื่น และกลยุทธ์ที่เราใช้กันโดยทั่วไปเนี่ย เราควรที่จะมุ่งเน้นเป้าหมายไปที่ช้างทุกตัว หรือว่าแค่ช้างบางตัวค่ะ แล้วก็ความเข้าใจว่าช้างแต่ละตัวมีความแตกต่างกันเนี่ย จะช่วยให้เราหาทางที่ดีขึ้น เพื่อการบรรเทาแก้ปัญหาช้างบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งบุคลิกภาพและความแตกต่างของช้างเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของวิธีการป้องกันที่แตกต่างกันได้ค่ะ ค่ะ การศึกษาของเราจะทำที่ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณโดยรอบที่เป็นพื้นที่รอยต่อกับพื้นที่เกษตรกรรมด้วยค่ะ ก็พื้นที่หลักๆที่เราจะศึกษาก็คือหน่วยพิทักษ์ป่าแก่งแคบ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาเสือค่ะ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยแม่ปะสร้อยที่เป็นพื้น แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่รอยต่อกับพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ และพื้นที่เกษตรกรรมอีกที่หนึ่งก็คือหมู่บ้านท่ามะนาว รวมไปถึงแหล่งน้ำหลักๆที่อยู่ภายในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระค่ะ การบันทึกข้อมูลทุกอย่างเราทำด้วย กล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติ หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า Camera Trap นะคะ ค่ะอันนี้เป็นช่วงระยะเริ่มต้นของการศึกษาของเราค่ะจะเริ่มต้นศึกษาจากช้างที่มีปฏิสัมพันธ์หรือการพบเจอช้างน้อยซึ่งจะตั้งกล้องภายในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระที่อยู่ภายในเลยอะค่ะ ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของช้างกลุ่มที่ออกมาบริเวณภายนอกหรือว่าบริเวณรอยต่อนะคะเราจะทำงาน บนห้างส่องสัตว์ตลอดทั้งคืนแล้วก็บันทึกข้อมูลภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโออะค่ะว่าช้างแต่ละตัวที่ต้องการเข้ามาในพื้นที่หรือว่าเข้ามาในพื้นที่แล้วมีพฤติกรรมยังไงเมื่อมีการขับไล่ออกจากพื้นที่ของเกษตรกรเงี้ยค่ะเขาจะแสดงพฤติกรรมยังไงบ้างอันนี้จะเป็นการทำงานภายใต้ความมืดหมดเลยนะคะเพื่อที่จะ ได้เห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนที่ไม่มีแสงไปรบกวนเขาค่ะ ค่ะจากข้อมูลที่เราได้นะคะเราจะจำแนกช้างเป็นตัวออกมาค่ะซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าช้างตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนมีปฏิกิริยามีปฏิสัมพันธ์กับการทดลองของเราค่ะแล้วก็ตัวไหนมีพฤติกรรมที่ออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตรบ้าง แล้วก็ตอนนี้ทางทีมของเราจำแนกออกมาเป็นได้ทั้งหมด213ตัวแล้วนะคะจากลักษณะภายนอกหลายๆอย่างที่อย่างเช่นรอยพับของหูรอยฉีกขาด แล้วก็ลักษณะของหางค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นฐานข้อมูลประจำตัวช้างนะคะก็คือช้างหนึ่งตัวที่เราพบ แล้วเราได้ข้อมูลเราจำแนกออกมาเนี่ยเราจะใส่รหัสให้เขาใส่โค้ดให้เขาค่ะรวมไปถึง ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของร่างกายตำหนิของร่างกายที่เราจะใส่ข้อมูลอธิบายภายใต้ตัวโค้ดตัวนั้นค่ะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่ช่วยจำแนกช้างรายตัวนะคะจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะศึกษาว่าช้างมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่หรือสามารถแก้ปัญหา ต่างๆได้ไหมมีความแตกต่างกันยังไงนะคะอันนี้สไลด์ของจริงมันไม่ได้ตกอย่างนี้นะคะข้อความค่ะก็คือวิธีของเราจะมีการตั้งกล่องที่เราเรียกว่ากล่องปริศนาที่มีอาหารเป็นรางวัลค่ะเพื่อทดสอบว่าช้างสามารถเปิดประตูได้กี่บานซึ่งความแตกต่างของช้างแต่ละตัวเนี่ยที่เราจะดูว่าเมื่อเขาเข้ามาเขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับกล่องอันนี้ไหมเปิดประตูได้กี่บานอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล่องอันนี้จะเป็นกล่องที่มีลักษณะ3ชั้นค่ะโดยที่มีอาหารเป็นรางวัลอาหารเป็นรางวัลที่อยู่ข้างในก็ คือขนุนที่มันเป็นเสี้ยวอะค่ะที่อยู่ภายในกล่อง แล้วก็รูปแบบการเปิดของกล่องจะมีการเปิดที่แตกต่างกันก็คือผลักเลื่อนแล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็การบันทึกข้อมูล การศึกษากล่องอันนี้นะคะ จะเป็นการตั้งกล้องใน 3 มุมค่ะ ก็คือมุมบนแล้วก็มุมข้างๆ เพื่อดูปฏิกิริยาของเขาตั้งแต่เขาเริ่มเดินเข้ามาในระยะไกลหรือแล้วก็ เขามีปฏิกิริยากับกล่องอันนี้ยังไงค่ะ อันนี้คือวิดีโอที่เราอาจจะเร่ง speed นิดนึงนะคะ ที่จะแสดงให้เห็นว่าช้างตัวนี้มีความฉลาดที่จะแก้ปัญหา เพราะว่า เขาเข้ามาในครั้งแรก แต่ว่าสามารถ แก้ปัญหาเพื่อที่จะ เปิดเอาอาหารข้างในได้ในรูปแบบของประตูทั้ง 3 รูปแบบอะค่ะ ค่ะในส่วนต่อไปของการศึกษาของเราจะเป็นการศึกษาโดยใช้วัตถุแปลกใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องจะเป็นคนมาอธิบายให้ฟังค่ะ
ค่ะต่อไปเพื่อศึกษาปฏิกิริยาตอบสนองต่อวัตถุแปลกใหม่หรือว่าสิ่งแปลกใหม่ของช้างแต่ละตัวว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ เราได้ทำการ ติดตั้งวัตถุที่ช้างไม่เคยเห็นมาก่อนในเขตพื้นที่แหล่งที่อยู่อาศัยของมัน โดยวัตถุที่เราติดตั้งก็จะมี2แบบคือจะเป็นแปรงพลาสติกขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำมาจากสายดับเพลิงค่ะแล้วเราก็นำไปห้อยไว้บนต้นไม้แล้วก็มีกล้องจับภาพจาก3มุมค่ะ ซึ่งจากการทดสอบเราพบว่าช้างแต่ละตัวก็มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อวัตถุที่แตกต่างกันออกไปบางตัวก็สงสัยแล้วก็เข้ามาสำรวจวัตถุบางตัวก็กลัวแล้วก็ หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้วัตถุตั้งแต่ครั้งแรกที่สังเกตเห็นค่ะ ค่ะต่อไปเพื่อที่จะศึกษาปฏิกิริยาต่อเสียงผู้ล่าของช้างว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่เราได้ทำการเชื่อมต่อระบบเสียงอัตโนมัติเข้ากับตัวกล้องดักถ่ายแล้วก็นำไปติดตั้งไว้บนต้นไม้ค่ะซึ่งเสียงผู้ล่าที่เราใช้ก็จะมีเสียงเสือโคร่งมีเสียงเสือดาวแล้วก็มีเสียงมนุษย์ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการเก็บข้อมูลอยู่นะคะยังเป็นช่วงแรกๆ ค่ะจากผลการทดสอบทุกอย่างเราก็จะเอาข้อมูลมารวมกันแล้วก็ผนวกมาเป็นข้อมูลประจำตัวช้างแต่ละตัว ทั้งระดับความสามารถในการแก้ปัญหาใหม่ๆของช้างความสนใจในสิ่งใหม่หรือว่าวัตถุแปลกใหม่หรือ ความกล้าในการเผชิญต่อเสียงศัตรูของช้างแต่ละตัวจะสามารถช่วย ให้เราตัดสินใจได้ว่าวิธีการไหนที่จะเป็นวิธีการที่ดีในการป้องกันช้างไม่ให้เข้ามาในพื้นที่การเกษตรค่ะเช่นถ้าช้างที่เราไล่เป็นช้างที่ เป็นช้างที่กลัวสิ่งแปลกใหม่ การที่เราเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการไล่ไปเรื่อยๆเพื่อให้ช้างไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เป็นวิธีการที่ดีค่ะ หรือว่าถ้าช้างที่เข้ามาในพื้นที่เกษตรกรรมส่วนใหญ่เป็นช้างที่ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆได้เร็วแต่ว่าเป็นช้างที่ขี้กลัวการที่เราใช้เสียงผู้ล่าเสียงขู่ไล่ในการ จัดการกับช้างตัวกลุ่มนี้ ก็น่าจะมีผลดีกว่าการใช้รั้วไฟฟ้าค่ะ ซึ่งการใช้เสียงผู้ล่านั้นจะได้ผลจริงหรือไม่เราต้องมีการทดสอบ ก่อนว่าช้างจะไม่เกิดการคุ้นชินต่อเสียงเมื่อระยะเวลาผ่านไปค่ะ ต่อไปเราอยากจะ เน้นย้ำว่าช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาดดังนั้น พฤติกรรมของแต่ละตัวในแต่ละสถานการณ์ก็แตกต่างกันไป การที่เราพิจารณาตัวตนของช้างหรือว่าการที่เราให้ความสนใจของช้างเป็นรายตัวไปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะช่วยลดหรือว่าบรรเทาปัญหา ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างค่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการที่จะนำไปสู่การอยู่รอดร่วมกันของเรากับช้างค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ช้างตัวนี้สามารถข้ามรั้วไฟฟ้าที่ติดไว้ได้แสดงว่าช้างตัวนี้น่าจะเป็นช้างที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาสิ่งใหม่ๆได้เร็วค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็สไลด์นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก อาจารย์ขอถามนิดนึง เวลาก่อนที่เขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองแต่ละแบบเนี่ยเขาใช้เวลาในการเรียนรู้เท่าไหร่พอทราบไหมคะ
มัน
อยากทราบไหมคะเพราะเวลาเราเปลี่ยนสมมุติตอนมีแนวรั้วเนี่ย ถ้าเรามองเรื่องของพฤติกรรมช้างที่เปลี่ยนไปเขาน่าจะมีช่วงที่เขาเรียนรู้จนกระทั่งเขารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะจัดการกับมันได้ควรจะต้องมีเวลาพอทราบเรื่องเวลาไหมคะ
อันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เหมือนเราได้ข้อมูลแล้วอะค่ะเรากำลังวิเคราะห์ในช่วงทุกอย่างเพื่อที่จะเปรียบเทียบแล้วก็สรุปผลออกมาที่ยังไม่ได้มีผลที่แน่นอนค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทุกท่านมีประสบการณ์เรื่องนี้ไหมคะ เวลาเท่าไหร่ หัวหน้าบิ๊กเลยค่ะ เวลาเท่าไหร่ที่ช้าง
ครับ จากห้วยอาแข้งนะครับ เคยมีประสบการณ์ไปนอนฟังผู้ยิ่งใหญ่เขาขู่กันอยู่ ระหว่างลำห้วยไม่ดีสองห้วย เสือโคร่งตามโขงลูกช้าง เขาขู่กันทั้งคืน คือเสือโคร่งก็โฮกไป ช้างก็ฮึ่มกลับมา คือเสียงเนี่ยคือเราเคยทดลองอยู่เขาชินนะครับช่วงแรกแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำการทดลองเลยไม่ได้กำหนดเวลา แต่ว่าถ้าเป็นการเสียงโดยไม่มีตัวไปด้วยเนี่ยแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ชินแต่ถ้าเสียงด้วยแล้วมีตัวไปด้วยเนี่ย เขาจะเกรงกันอยู่เขาจะถอยนะครับอันนี้รวมถึงขี้ของเสือโคร่งด้วยซึ่งมีกลิ่นอยู่ ถ้ามีวัตถุไปเนี่ย หรือเสียงไปเนี่ย เขาเรียนรู้ครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ชิน เหมือนเสียงคนเหมือนกันก็คือถ้ามีคนด้วย มีกองไฟด้วยมีอะไรด้วยแล้วคนอยู่ตลอดเนี่ยไม่เข้าครับแต่ถ้ามีเสียงคนแป๊บเดียวแล้วจุดไฟไว้เนี่ย สักพักหนึ่งก็อาจจะมีแอบเข้ามา มันแล้วแต่เคสว่ารอบนั้นน่ะช้างตัวไหนไปเหมือนที่น้องๆบอกว่าช้างแต่ละตัวมี character ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ที่อย่างที่ผมไปนอนฟังที่ห้วยไม่ดีเนี่ยก็คือถ้ามีเสือโคร่งตัวจริงอยู่เนี่ย ช้างก็ถอยครับกลับ ไม่กล้าข้ามห้วยมาเหมือนกันช้างเสือก็ไม่กล้าข้ามไปเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับว่าคงเป็นการแลกเปลี่ยนกันดีกว่าว่า ในพื้นที่จริงเนี่ยในกรณีถ้ามีสัตว์ผู้ล่าแบบนี้เนี่ย ถ้า เราต้องเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยครับเพราะว่าเขาก็ adapt ปรับตามเราเหมือนกันอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนครับพี่แก่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าอย่างที่ <coughs> ตอนที่แรกที่นำเสนอมาตรการระยะสั้นและมาตรการระยะยาวอะไรเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มาตรการระยะสั้นเราไม่ได้ผล อันนี้ทุกท่านอาจจะต้องนั่งคุยกันเองว่าในพื้นที่นะคะยกตัวอย่างแก่งกระจานเรา set alarm fence เป็น fence เป็นที่หนองพลับ พี่ทองใบอุตส่าห์ออกแบบ6เสียง มีวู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 อย่างเงี้ยค่ะแรกๆไม่มาพอเลย6เสียงเลเวล6กลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมีองค์ประกอบ2ต่อคือทีมเฝ้าระวังเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่รั้วเรามันเริ่มลดประสิทธิภาพทีมเฝ้าระวังถึงจะต้องดันต่อเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวที่เป็นตัวช่วยนะคะค่ะเชิญค่ะ
ผมประสานนะครับ มีไร่อยู่ที่เหวกั้งนะฮะ มีพื้นที่รอบ ไร่เนี่ยมันก็มีระยะเส้นรอบวงมากพอสมควร ลูกชายผมก็เลยไปซื้อวิทยุถูกๆ แล้วมีแบตเตอรี่ แล้ววิทยุมาแขวนข้างรั้วห่างกัน100 เมตร ทุกวิทยุก็เปลี่ยนกันคนละคลื่นกัน เพราะส่วนมากคนงานไปค้างที่ไหนครับเขาจะมีเพลงคอยฟังอยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะ ผมก็วางเนี่ย10 ตัว 10 เครื่องนะห่างๆกัน แต่ คนละรายการกันนะเพราะฉะนั้นก็เสียงดังไม่เหมือนกันเนี่ย ในช่วงแรกได้ผลนะช้างไม่มาเลยนะ แต่พอไปสักพักหนึ่งบอกเอ๊ะมันก็ทุกคืนนะมันก็มีตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ ก็วันหนึ่งเขาก็เดินเข้าไปหาที่วิทยุ เขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงหลอกกูนี่หว่า เขาทุบเลยนะ นั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อีกเหมือนกันนะ ลวดไฟฟ้าก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ลวดสลิงที่ผมใช้อยู่ก็ไม่ได้ประโยชน์นะผมจะเชิญหัวหน้าชายาไปดูหน่อยนะฮะเพราะลองมาหมดแล้วนะฮะแล้วก็เจ๊งหมดทุกอันนะครับ สมองกับเขากับเรามันคนละขนาดกันนะ
ขอบคุณค่ะ ก็อยากจะขออธิบายนิดนึงนะคะก็คือการศึกษาของเราเนี่ยก็คือไม่ได้จะบอกว่าใช้วิธีใดวิธีหนึ่งค่ะ แค่ คือศึกษาเพื่อว่าวิธีนี้เหมาะกับตัวไหนอะไรยังไงตัวไหนใช้ อยู่ตรงไหนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราจะสร้างตาราง schedule ออกมาเพื่อที่จะให้ช้างไม่ได้นำหน้าไปก่อนเราอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนสั้นๆ เผื่อเรามีเวลาเดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปมาฟังพิธีกรคู่หู <laughs> เพราะเราสองคนนะ part นี้ อาจารย์บริพัตรค่ะ เชิญค่ะ